วิธีแก้ปัญหาดอกแหนแดงที่เล็กลงแล้วค่อยๆตายไปในที่สุดทำยังไง คลิปนี้เรามาชมกันนะคะ ดอกแหนแดงจากดอกที่ใหญ่ที่สุดในตอนนั้นนำมาขยายหนึ่งดอก ตอนนี้ได้แหนแดงที่เกือบเต็มกะละมังแล้วค่ะ แต่สังเกตไหมคะว่า ดอกแหนแดงจะเรียวเล็กนิดเดียว เกิดจากสาเหตุอะไรคะ เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะ ดอกแหนแดงที่เล็กลงเกิดจากการที่เรานำกะละมังแหนแดงใบนี้วางไว้ในมุมอับแสง คือเขาไม่ได้รับแสงแดดที่เพียงพอทำให้ดอกแหนแดงของเขาเรียวแล้วก็เล็กลงเรื่อยๆเรื่อยๆ พร้อมที่จะค่อยๆย่อยสลายและตายไปในที่สุด แต่วิธีแก้ปัญหาถ้าเราเจอปัญหาว่าดอกแหนแดงค่อยๆเล็กลงเรื่อยๆ แล้วก็ตายไปในที่สุดให้ทำยังไงนะคะ ก็ใช้วิธียกเขาออกเพื่อให้เขาได้รับแสงแดดยามเช้า ฝั่งทางนี้จะเป็นแสงแดดยามเช้า เขาจะสาดส่องมาถึงกะละมังแหนแดงของเรานะคะ จากปกติเราวางไว้ในมุมอับ เขาไม่ได้รับแสงแดดที่เพียงพอ ทำให้ดอกของเขาค่อยๆเรียวเล็กลงเรื่อยๆ แล้วเขาก็จะค่อยๆย่อยสลาย ให้เรายกกะละมังแหนแดงออกไปให้ได้รับแสงแดดให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะคะ อันนี้เป็นวิธีการแก้ปัญหา กะละมังแหนแดงไม่ได้รับแสงแดดจะทำให้แหนแดงของเราค่อยๆตายไปนะคะ และที่สำคัญที่ขาดมิได้เลย คือเขาต้องได้รับปุ๋ยที่เพียงพอค่ะ ให้สังเกตว่าใบแหนแดงจะออกสีเหลืองๆ นี่คือขาดปุ๋ยนะคะ สังเกตว่าน้ำของเขาจะใส เราต้องเติมปุ๋ยให้เขาด้วย ให้เขาได้รับแสงแดดด้วย เป็นการแก้ปัญหาดอกแหนแดงที่มีหลายที่ว่าทำไมเขาค่อยๆเปื่อยแล้วก็ตายไปในที่สุดนะคะ สาเหตุเกิดจากว่าไม่ได้รับแสงแดดที่เพียงพอนะคะ ปุ๋ยไม่พอ แสงแดดไม่พอ ก็จะทำให้เขาสามารถตายได้ค่ะ และนี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของแหนแดงที่ขาดปุ๋ย แหนแดงที่ขาดปุ๋ยก็จะออกสีเหลือง แล้วเขาก็จะไม่ค่อยงาม พอแหนแดงไม่งาม มันก็จะทำให้เหลืองแบบนี้ วิธีแก้ปัญหาก็คือ ถ้ามันแน่นหนาขนาดนี้นะคะ มันแน่นเกินไปแบบนี้ มันก็จะดอกเล็ก มันไม่สามารถขยายตัวได้ เราต้องแบ่งแหนแดงออก เพื่อให้เขาได้มีพื้นที่ในการขยายตัว แล้วเราก็เติมปุ๋ยให้กับเขา เพื่อเขาจะได้รับอาหาร เขาจะได้ขยายตัวได้ และสีเขียวกลับคืนมาดังเดิมนะคะ และให้ดูอีกมุมหนึ่ง ตรงนี้วางกะละมังซ้อนกัน ถ้ามุมไหนที่วางกะละมังซ้อนกัน มุมตรงนี้จะอาบแสง จะไม่ได้รับแสงที่เพียงพอนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆแห้งแล้วก็ตายไปเช่นกันค่ะ เนื่องจากว่าอากาศไม่เพียงพอ แสงแดดไม่เพียงพอนะคะ แนะนำคือไม่ควรวางกะละมังซ้อนกันแบบนี้นะคะ ตรงนี้คือยกกะละมังหลบทางรถค่ะ เราวางกะละมังไว้เต็มหน้าร้าน ซึ่งจะมีรถวิ่งเข้าวิ่งออกอยู่ตลอดเวลา ทำให้มันไปกีดขวางทางรถเขา เราก็จะขยับขยายโดยการยกกะละมังแหนแดงขึ้นไปบนดาดฟ้าของเรานะคะ เราเอากะละมังแหนแดงมาวางที่หน้าร้าน เพื่อให้กับลูกค้าที่ผ่านไปผ่านมาเขาได้เห็น แล้วเขาก็แวะเข้ามาเพื่อศึกษาเรียนรู้เรื่องแหนแดงกันนะคะ อันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้รายละเอียดของแหนแดง หนึ่ง แหนแดงที่ดอกเล็กลงเรื่อยๆ เกิดจากสาเหตุขาดแสงแดด ขาดปุ๋ยนะคะ สอง ดอกแหนแดงที่เหลืองแบบนี้เกิดจากขาดปุ๋ยค่ะ แล้วก็แน่นเกินไปนะคะ สาม กะละมังมันซ้อนกันอยู่ ทำให้แหนแดงเกิดมุมอับ แล้วเขาจะค่อยๆตายไปในที่สุด ก็คือไม่ควรวางกะละมังซ้อนกันนะคะ เป็นความรู้เป็นเทคนิคที่ Krumutchaa นำมาแบ่งปันให้กับทุกท่านในเรื่องวิธีการเพาะแหนแดงนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม คลิปวิดีโอของ Krumutchaa ในเรื่องแหนแดง ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามช่อง YouTube Krumutchaa ช่อง YouTube อู่ข้าวอู่น้ำฟาร์มมิ่งของ Krumutchaa หรือว่าจะเป็นเพจอู่ข้าวอู่น้ำฟาร์มมิ่งนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตาม กดให้กำลังใจ Krumutchaa นะคะ ตอนนี้ Krumutchaa กำลังปรับปรุงสถานที่ร้านนะคะ ด้านในนี้จะเป็นร้านผ้าม่านนะคะกำลังจัดสถานที่ใหม่เพื่อการ ขยับขยายงานเพิ่มขึ้นนะคะ ส่วนหน้าร้านก็จะเป็นแหนแดง เอาไว้ให้ทุกท่านที่สนใจลดต้นทุนนำแหนแดงไปเพื่อเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาเลี้ยงหอยหอยเชอรี่ สามารถที่จะมาแวะชม พิกัดร้านริมน้ำผ้าม่านและอลูมิเนียมนะคะ อยู่ที่ปากซอยสุขดี ถนนริมน้ำจังหวัดระยองค่ะ สามารถมาศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมได้ หรือสามารถที่จะเข้าไปศึกษาเรียนรู้ได้ที่ช่อง YouTube Krumutchaa และช่อง YouTube อู่ข้าวน้ำฟาร์มมิ่ง เพจอู่ข้าวอู่น้ำฟาร์มมิ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ